วันนี้กินข้าวค่ะ
เอายังจะได้ทักทาย FC กดไปยังนะ
กดแล้วค่ะ กดแล้วค่ะ
สวัสดีนะครับ วันนี้หลังจากเสร็จศาลนะ ลุงพลพามากินร้านลาบที่ชอบอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่แถวๆศาลตรงนี้เขาเรียกว่าร้านอะไรนะลุง
ไดมอนด์ครับ
ไดมอนด์นะ
ซอยไดมอนด์
อืมน้องโอเป็นคนพามา
ซอยไดมอนด์
อร่อยครับอืมได้แล้วเดี๋ยวคนใช่ไหม
ครับมามากี่คนครับมาสาม
อืมแล้วเดี๋ยวนั่งกันเดี๋ยวได้
เยอะ
จะอร่อย
ว่ามาอีกประมาณโอ้เกือบสิบคนแล้ว
ชาวบ้านขอกระติบ
เวลามากินที่นี่นะเขาต้องแบบว่าเอาน้ำจิ้มสองอย่าง แบบน้ำจิ้มขมกับเปรี้ยว ชอบสองอย่างเลย
ถ้าทนายผมสั่งเพิ่มได้อีกนะเพราะว่าผมลงเฉพาะเมนูแค่นี้นะ
ครับ
เมนูก็จะมี
มาถูกกันหรือเปล่าเนี่ย
ต้ม
ป้ากำลังโทรตาม
ใช่ใช่
ซอยไดมอนด์
ยังยังแอดชิดกับเมเดย์
ลาบ
มาแล้ว
แต่
ชิดมาแล้ว
ย่างเสือ
ส่ง location มาให้
ส่งแล้วครับ
ดอนมา
ไปไหนมาพี่ชิด
นี่บรรยากาศบนโต๊ะอาหารนะคะ วันนี้
แซ่บมากแซ่บมากแซ่บมาก นี่เมื่อวานโอ้โห ไปขี่มอไซค์กับตาชาญนี่คลิปเพียบเลยนะฮะตาชาญ
ได้เลยนะ
คลิปเพียบเลย
ขนาดของตาทั้งหลายหลายหมื่นเลย
โอ้โห คนดูเหรอ
ใช่คนดู
ผมเห็นอยู่นะครับ ประมาณสามสี่หมื่นได้นะ
อืม คนดูเยอะมากเลย
ทนายมาทนายก็มาทนายธนพลมา
เดี๋ยวพี่ให้คนมา
ไม่คิดว่าแกจะทาน
ประมาณประมาณห้าครับ
ใจมาก
ห้าเป็นแปด
คะ
โต๊ะนึงอะ
อืมจะเศร้าผมเขาไม่เลยกินข้าวแล้วค่อยค่อยก็ลงจากรถแล้วก็ค่อยก็ขึ้นไปในศาลกับป้าเลย
โต๊ะนะครับพี่ทนายครับ
สวัสดีครับวันนี้อืมเดี๋ยวคุยกัน
อันนี้กลับเลย
กลับเลย
ว่าอยู่
เอาอีกเอาอีกสองโต๊ะก็และอาหารอ่ะเพิ่มให้สองชุดครับ
ท่านทนายทานได้นะคะ อาหารสารก็ทานได้
ชอบเลย
ยายยาย
ถ้าเกิดมาอยู่
ส่งไปทาง
ยานอยู่เป็นเดือนนี่สงสัยผมจะอ้วนเลยเนี่ย
นะพี่
กินเยอะมากเลยอะ
ส่งไปให้ยาย
ทนายลองลองทานจุยังครับ
อะไรนะ
จุ
ยาทนายทนายถอยทนายถอย
จุเลยแดงๆอ่ะ
ไม่กล้ากินเคยป้าแต่นเคยกินทีละ
ต้องไปที่พลยังคำมันถึงจะแบบว่า
ต้องลองนะ
นั่น
ให้เบียร์ลอง เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์เบียร์ลองจุ
เบียร์โอ้โห นี่คือนี่เหมาะมากเลย
เบียร์ลองจุ
แค่ชื่อแค่ชื่อ
เอาเลยครับ ขอกล้องเบียร์ลองจุหน่อยครับ
เอาแล้วตลอดตลอดตลอดเลย
ไหนไหน
อันนี้ไม่ใช่จุ๊บนะคะ
อันนี้ไม่ใช่จุอันนี้ไม่ใช่จุจุ
และอันนี้สดป่ะ
อันนี้ก็สดค่ะ
แต่ว่ามันก้อย
งั้นเอาแค่เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องจุเออก้อยพอ
ถ้าจุเนี่ยมันจะเป็นเนื้อดิบล้วน
เอาเลยครับป้องครับ
ไม่อันนี้คือมันลากมาแล้วไง
จัดการบุญดู
โอ้ยมันหน่อย
เฮ้ยเอาให้มันเนื้อเนื้อหน่อยเลยเนื้อเนื้อหน่อยเลย
ถูกบังคับนะคะเนี่ย
ตัวอะไรตัวอะไร ตัววัวเลยครับตัววัวเลยเดี๋ยวมาด้านนี้ครับ
เฮ้ยใส่น้ำจิ้มทำไม
มาค่ะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ครับต้องกัดพริกด้วยกัดพริกด้วย
อร่อยเอาอีก
เอาอีก
เออ
เจ้าเจ้ากินไอ้นี่ไม่เป็นเจ้าไม่ได้ไอ้แฟน
มาจากนะ
นะ
ก้อยมาก
ไม่เป็นไร
ตกลงตัดสินใจ
อ๋อนี่
เยอะมากนะเนี่ย
นี่เยอะ
หัวโต๊ะด้วย
เอาอีกไหม
เอาไว้เอาไว้จานนึงไว้จานนึงไว้จานนึง
อร่อยยังไงวะ
เอาไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ยาชีอร่อยไหมครับ
มามาอร่อยจานรองจาน
อยู่อันไหนกระแสบอยู่เลย
มามามาก็เราออก
สารคาม
นะคะพักเที่ยงพอดีก็พาทนายมาทานข้าวค่ะก็ร้านเดิมของเราร้าน
เดินอย่างบอก
นี่นะร้านนั้นนะร้าน
อยู่สารคามไปกินมื้อ
ร้านหน่อยซอยไดมอนด์ร้านหน่อยนะคะนี่ร้านซอยไดมอนด์ร้านหน่อย
ใครเป็นคนติดต่อมาร้านนี้ป้าใครมาดูแลร้านนี้ก่อนป้าใครเนาะติ๊กตับติ๊กตับ
คิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออก
ไม่ไม่
ป้าพามากินค่ะ
นะ
โอ้ยอาจิมมี่นะคะจิมมี่นะคะ
เออ
จิมมี่จริงบ้างไม่จริงบ้าง
โอ้โทรแบบว่าร้านเดียวว่างไม่ว่าง
เจอร้านที่อร่อยอร่อย
ให้คนมาดูด้วยนะเมื่อกี้ได้ให้ลูกสาวมาดูด้วยว่า ร้านเต็มหรือเปล่า
จานรองทุกคน
confirm
confirm เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆจะต่อโต๊ะเรื่อยๆนะคะ
ย่ากินผักเยอะ
เอาพอเอาจ้า
สอน
ๆอ่า
ยังไม่ได้กินเลย
เยอะ
ห่วงจะคิด
ๆไอ้มันนอกนั่งข้างนู้นอยากอยากกินอยากกินคลิปมากกว่าอยากกินคลิปมากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาตอนนี้ขอขอหนึ่งเพลงได้ไหมพี่ดอน
งานตะกอน
เพลงพี่ดอนนั่นแหละโอ้โห
บรรยากาศกินข้าวบนโต๊ะอาหารนะคะ
มาดาม
อบอุ่นนะคะวันนี้
ผมเดี๋ยวแต่ขอขอขอ
เขาจะต่อได้ไหม
จาง
เอาไหม
เดี๋ยวให้น้าตายพูดหน่อยน้าตาย
บรรยากาศที่โต๊ะ
น้าตาย
จานนี้ไม่รู้ของใครจานนี้น่ะ
หืม
ตายพูดหน่อย
น้าตายพูดหน่อย
น้าต่อยน้าต่ายหิวมาก
พูดอะไรอ่ะ หิวหิว
ไม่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 พูดเรื่องกับข้าวแล้ว
เอาลงกินฝั่งกันโน้น
พูดอะไร ก็ดีใจนะวันนี้
เอานะปานปานนั่นน่ะ
อาปานมาเลย
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแป๊บนึง
อ่าน้าตาย
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะ
นี้
อ่า
เมนูเมนูอ่อมมันน่ากินมาก
เขาไม่ให้พูดเยอะ
ป้ารู้ไหมว่า
มันไม่ให้พูดเยอะเขาให้กิน
กับข้าววันนี้นะผมลุ้นลุ้นนะ
นู้นเหรอ
เพราะว่าสั่งมากลัว
ย่าอาหารอยู่ที่นี่อะไรที่ย่าชอบที่สุด
ลุง ลุงไม่ชอบ เจ้าก็เดินไป
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมย่าชอบ
ไปยางไปเนี่ย
บริการให้ไม่สุดเลย
ที่สุดอันนี้
อืม ไม่สุดเลย
ไม่ผม ผมคิดเมนูนะผมคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จะเอาหยังเอาหยังเนาะป่าที่มากเอาหยังเนาะไอ้คันแทก็ไม่มีบัดนี้เอ้ยจังไดโอ้โหแม่
คันเท
ข่อย
คันแทแบบสุดยอด
คันเทมันอยู่ที่นาลุงจิม
คันแทเนี่ยสุดยอด
ข่อย
ฮะคันแท
หยอกลุงจิม
คันแทก็คือ
คันเท อยู่ที่นา
คันแทนาไง เวลาเราจะปลูกข้าว
คันเทนา
เราจะดำนาก็ต้องปั้นคันแทนา
เอ้า ใช่ละลุงเขาไปใช่ละลุงดอนเขาละ
เอาเห็นย่างอยู่วับวับ
เพิ่น ไปอัพคลิปครับ
ไม่ไม่ไปไปอันนั้นมันไปเมื่อกี้มันไปอันนั้น
เพิ่นบอก กินข้าวยังไม่กินครับขอกินคลิปก่อนเพิ่นว่า
ก็ถ่ายคลิปอยู่เมื่อตะกี้น่ะ
ก็เห็นแกถ่ายอยู่เมื่อกี้แวบๆ
ยืนถ่ายอยู่ตรงนี้นะ เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวปิดคลิป ป้าปิดคลิปหน่อยป้า
อ่า
ปิดคลิปหน่อย
ทานข้าวค่ะ เพิ่มพลังวันต่อ ๆ ไป
อ่าสั้นๆนะ เดี๋ยวมิติใหม่นะครับคืนนี้นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์มีคลิปหนึ่งเซอร์ไพรส์แน่
หืม
คืนนี้นะครับ
รอลุ้นมีคลิปอะไรเซอร์ไพรส์
เมื่อก่อนเนี่ยเขาดูลุงนอน
ลุงมาทานเถอะเดี๋ยวไปดูให้
คนดูเป็นหมื่น
พี่ดอด
คืนนี้ป้าแตนจะนอน
คลิปเซอร์ไพรส์
นะป้าแตนนอนมีคนดู
ฮะ ป้านอนทุกวันอ่ะดู
มิติใหม่นะ นอนไลฟ์คนดูแบบเยอะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ละ
เช็ด
ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เช็ดอ่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่า
อันดอนไปชิโล
ลุงบอกว่าวันนี้จะมีคลิปเซอร์ไพรส์ต้องรอดูนะคะว่า
อ๋อลุงอายคำข้าวนะครับโอโอเคครับ
จะเซอร์ไพรส์อะไร
ขออนุญาตลง
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ขออนุญาตนะครับ.